ไม่สูงค่ะไม่สูงกูก็ค่ะมือในก็เตออนกว่าเลทั้งวัดหนึ่งค่ะเนาะเอ่อตอนเลเฮาเตหันในโซเชียลกันก็มันหลังไว้ค่ะวัดอันใน เอ่อมันก็อ่ำยอมซุ้มวัดดอนใหญ่ค่ะนะวัดดอนใหญ่ก็ หลังไว้ยามต่อเหลียวอันในก็ยามต่อเหลียวก็ตึกหลังไว้อยู่ค่ะ คลิปวิดีโอในแต่ก็ถ่ายไว้เมื่อวันแม่ค่ะไปมีข้าวยามตัดต่อเสแลไปได้ลงปันก็เลยจ่องเตลงปันมือในค่ะ โดยในแผนที่แต่ก็ใจข้าวยามสองชั่วโมงครึ่งค่ะเนาะลูกเรียนค่ากว่าใน แฮก็ใจข้าวยามสองชั่วโมงก็กว่าถึงที่วัดเดียวค่ะ ลอกไล่กว่าได้ก็ค่าได้ค่ะนั่งรถไฟฟ้าค่ะเนาะ นั่งรถไฟฟ้าแห่กว่าลงที่หิม บี ที เอส ศาลาแดงค่ะเอ่อเส้นตั้งกว่าได้มันมีหลายเส้นตั้งค่ะนะนั่ง เพราะว่าใครนั่งรถไฟในก็นั่งรถเมล์กว่าละลายก็ไล่แต่ค่าได้ค่าเอาตั้งไว้ค่ะเนาะก็เลยนั่งรถไฟกว่ามันก็ตีไวกว่า รถเมล์อีกหนึ่งค่ะ ค่าได้ค่ะก็ลงดี บี ที เอส ศาลาแดงแห่ก็ขึ้นไปรถเมล์ค่ะเนาะ ไปรถเมล์สายห้าศูนย์สี่ยก็กว่าลงดีหิม สนามบินดอนเมืองค่ะ เพราะว่าใครกว่าหมอกว่าในก็เพราะว่าแถวเจออันสูอยู่ในมี รถแม่ผ่านที่ยิมสนามบินดอนเมืองนี่ก็นั่งสายรถอันนั้นกว่าก็แล้วค่ะก็ลงดีสนามบินดอนเมืองค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ประตูหก
เส้นตั้งอันค่ากว่าในแลได้ผ่านเซ็นทรัลเวิลด์ให้ค่ะเซ็นทรัลเวิลด์ได้ก็ทางหน้าห้างก็สิเป็นจั่งนี้ค่ะ เอ่ออำรู้ว่าเขามีงานอิหยังค่ะเนาะ พออยู่ตั้งนอกด้วยได้ก็เหมือน เหมือนตั้งเอ็นหลอนก็โลโล แต่บางอันบางเสียงเหมือนเจ้าหนังขายของไว้ก็โลโล มันเป็นงานอิหยังก็บ่รู้ยาว อันค่าถ่ายวิดีโออยู่ตอนเร็วนี่ก็อันนี้ที่เป็นสนามบินดอนเมืองค่ะเนาะ ตั้งหน้าค่ะนี่ก็ที่เป็นสนามบินดอนเมืองค่ะ วัดอันไหนทำที่เป็นวัดดอนเมืองค่ะเนาะเพราะว่าที่เขาวัดเตียนขากว่าในก็ให้มาลงที่หิมวัดดอนเมืองค่ะเนาะ สนามบินดอนเมืองแห่วัดดอนเมืองแห่มันได้อยู่ตรงข้ามกันใกล้ค่ะเนาะข้ามตั้งมาหนังรถตั้ง อ่าวัดดอนเมืองนี่ค่ะเพราะว่ามานั่งรถที่หิมวัดดอนเมืองก็ให้มานั่งตั้งข้างมันค่ะนะอย่าไปนั่งตั้งหน้าวัดอย่าไปนั่งตั้งซื่อนั่นค่ะนะให้เอามานั่งตั้งข้างมันนั่น เพราะว่าวัดนอกกว่านี่มันได้อยู่ตั้งข้างมันนั่นครับ ในในก็รถติดนะครับเนาะ เพราะว่าวัดมีชื่อเสียงก็รถก็เริ่มติดเหมือนไหนครับ
มาในในก็รถก็ติดหนาเลยอะไร เขามาถึงไกล ใน จี พี เอส ได้เยไว้ว่าหมอก สิบห้านาทีถึงสิบเจ็ดนาที ขับไปมาคือถึงครึ่งชั่วโมงเท่านี้มาถึงวัดแล้วนะ ในข้ามาถึงวัดแล้ว เขาเลี้ยวที่ไหนก็ มีกระแสไว้ค่ะเนาะทึกจังอยู่ค่ะเขาเลี้ยวที่ไหน นี่ก็เป็นวันแม่ค่ะเนาะวันแม่ก็ เอ่อที่ไหนเพิ่มใจวัน มันเจ้าหนังว่าวันพ่อวันแม่เนี่ยเปิ้นเต็มเปิดค่ะเนาะเปิ้นวันธรรมดาเปิ้นได้เปิดแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ไว้ค่ะเนาะทำนาการเนี่ย เปิ้นเต็มเปิดทุกวันค่ะ
ชั่วคราว ว่าจากนี้สิ่งได้ เรียกของแต่ก็ของฝากลงขวาตอนนี้ครับไปพูด
คนก็นำอยู่ค่ะเนาะเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เลี้ยวขวาเลยโยมมอเตอร์ไซค์เลี้ยวขวาไปจอดในเต็นท์ได้เลยนะ
คนก็มาเลย ในก็ได้เป็นโบสถ์ค่ะเนาะ
สีขาวนะโยมนะ
อ๋อเนี่ยเป็นตั้งเขาอย่างที่เขาอยู่แล้ว นี่ครับเนาะ
บุญนะอนุโมทนาบุญสาธุคณะสัตยาญาติโยมจากปทุมธานีนวนครนะโมทนาสาธุวันนี้เดินทางมาสู่เวฬุวนารามแล้วท่านที่มารถมอเตอร์ไซค์จอดในเต็นท์เลยนะคุณโยมนะเดี๋ยวขวาจอดในเต็นท์
นี่ครับเนาะ
เพราะว่าเฮานั่งรถสองแถวเข้ามายาวในให้เฮาลาดเขาว่า มาลงที่วัดศรีกันนี่ค่ะเนาะเฮามาลงที่หน้าวัดศรีกันก็ได้หันตั้งเข้ามาที่วัดนี่ค่ะ ลูกที่ปากซอยนั้นไปเข้ามาก็ หึงอยู่ค่ะแต่ว่าเพราะว่ามีลูกมีหลานมีคนเฒ่าได้ก็ให้นั่งวินมอไซค์เข้ามาเอาค่ะเนาะ
นี่ก็
เพราะว่าข้ากว่าก็เหลียวไว้แต่ก็
คน เหมือนมันแคบค่ะเนาะ
ขาลองไปตามตัวก็ไกลอยู่ค่ะ
แคบ เพราะว่าคนมานำทัน
รถสองแถวในซอยในแต่ก็มันก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าหึงๆนานๆมันได้มาหนึ่งลำอยู่นั่นค่ะ
เต้นไปเต้น
เอ่อข้าก็บ่รู้ว่ามันลุกตั้งไหลมาแต่ว่ามันก็มี
ในก็จะเป็นในโบสถ์ค่ะเนาะโบสถ์เขาได้เป็นในไหนค่ะ โบสถ์ก็บ่กว้างค่ะเนาะมีหมอกสองสามแถวก็ คนเตรียมเอาค่ะนะ ในโบสถ์เขาก็บ่กว้างขนาดนี้ครับที่ในเอาดอกว่าถึงที่พระลานไหนแก นั่งแอหมอก นั่งแอบกันในหมอกห้าแถวก็เตรียมเอาว่า เตียงก็เดี๋ยวมีเจดีย์มีกองมูค่ะเนาะผมหัวดีเจดีย์มีอย่างผมหัว คนก็เมื่อไหร่ก็วันแม่ก็เป็นไหนไว้ค่ะในคน
ท่านที่จะชมถ้ำนาคาเรียนเชิญเข้าไปยังพระมหาเจดีย์ชั้นหนึ่งหน้าวัดไผ่เขียวเลยนะคุณโยมญาติโยมที่จะชมถ้ำมาถึงแล้วเรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมนะ
นี่ก็ นี่ก็ได้เป็นทางขายค่ะเนาะในวัดมันก็เอาไว้บทอยู่นั่นแหละนี่ก็ได้เป็นขาย มันได้โหลคำตั้งมาขายในที่เป็น จะมีเจดีย์ค่ะเนาะ
หน้าวัดไผ่เขียวเรียนเชิญได้
ยิ่งใหญ่คือบุญต่อบุญบุญต่อบุญของการทำบุญการซื้อ
ในค่ะเขาเรียกว่าถ้ำพญานาควัดไผ่เขียว
คือเงินบุญของสาธุชนที่เป็นบุญต่อบุญทั้งนั้นนะคะขออนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะท่านที่เข้ามานะคะถอดรองเท้าซ้ายขวาได้เลยนะคะ
นี่ครับ เป็นที่ไหน ทำนากาได้มี ทำนากาได้มีที่ในกองมูนี่ค่ะเนาะทำพญานาคที่อยู่ในในค่ะ
ตู้เลยในทางเจ้าหน้าที่ก็ได้
อันแน่บนปั่นกินน้ำฟรีค่ะเนาะน้ำฟรีก็มี เพราะว่าเดี๋ยวไว้นักกาได้ขอ ไปหู้ค่ะนะว่าบนเอาเต้นที่ไหลเข้าไปเต้ยกันค่ะเนาะ เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ก่อนค่ะ ภายในได้เป็นนางวัดไผ่เขียวตั้งที่ต้นไม้นั่นไปเป็นโบสถ์
ขอความร่วมมือไม่ถอดรองเท้าตรงบันไดนะคะทุกคนค่ะ
ก็ ข้ามตั้งมาเนี่ยค่ะเนาะ
บันได
ข้ามตั้งมาดีกล้องมูเนี่ยค่ะอย่าบอกเขาก็เขาอ่ะใน
ทางขึ้นทางลงแล้วคนเดินสะดุดได้ง่ายขอความร่วมมือไม่ถอดรองเท้าตรงบันได
ในถ้ำพญานาคค่ะเนาะ
นะคะทางขึ้นทางลงคน
ในค่ะถ้ำพญานาค คนก็นำหนาคาเร็ว ที่ในก็บนเจก็รูค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยค่ะ โอ้เอาใครรูก็ เขาวัดด้วยกันค่ะเนาะก็มั่งมารูอะไรรูด้วยก่อนว่ามีทางไหน ค่ะทำนาคา เบื้องก็ได้เป็นสีในค่ะเนาะ แต่มีสีมีฟ้าเลย ค่ะ เพราะว่าหางก็ห่างดีค่ะสีมันก็บ่ห่าง ในก็ได้เป็นพญานาคค่ะเนาะพญานาค ก็ได้เป็นพญานาคสีเขียว นั่นเป็นนักกาเก่ามีปลาอยู่ค่ะ ข้างในก็ ก็กว้างยังค่ะเนาะแล้วก็ก็ห่างดีค่ะ คนนำคนก็ นำอยู่ค่ะนำก็ตั้งไปก็ไปมาอะไรอยู่
ပေႃးတူၺ်းၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေမီးငဝ်းသႅင်ၾႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢၼ်တႄႉမၼ်းတႄႉၵေႃႈမီးၶႃႈ ဢၼ်တႄႉမၼ်းႁၢင်ႈလီၼႃႇၶႃႈ။ ၽူင်းၶႃႈၵေႃႈမၼ်းတေသီမၼ်းတေဢမ်ႇပေႃးၸိုၼ်ႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ มันเตอำเหมือนเจิงหนังอันเป็น iPhone เขาเจ้านั้นค่ะเนาะ สีมันก็เตรู้สึกเหมือนเจิงหนังว่าจืดๆไว้เขาว่าอันเต้มันแต่ก็อำเป็นค่ะนะอันเต้มันแต่ก็เอ่อหางดีเขาเหมือนเจิงหนังเป็นสีทองสีอย่างมีนั่นเนาะหางดีกว่าในพงในเต้ๆอ๋อ
โยมช่วยสำรวจตรวจตราทรัพย์สินเงินทองของโยม ลูกเล็กเด็กแดง แล้วก็แบ่งเชิญน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากคำชะโนด จากพระธาตุพนมจากลุ่มแม่น้ำโขงจากพญาศรีสัตนคราชที่หนองคายมาผสมปูนแล้วก็ปั้น ทุกองค์นี้จะมีพลังนาคามีมนต์ขลังพลังนาคาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ให้ญาติโยมได้กราบไหว้ขอพรที่จะเป็นพญานาคที่อยู่ในดวงบาดาลที่ไม่ใหญ่นัก แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังนะโยมนะที่ถ้ำนาคาแห่งนี้ดวงบาดาลแล้วก็เป็นของพระโรงแห่งนาคาธิบดี ก็ยินดีต้อนรับ
ต่อเหลียวเฮาก็ขึ้นมาด้วยจันสองค่ะเนาะหัวจันสองที่มีอีสัง เอ่อตีทำพญานาคในก็ตอนเหลียวก็ ก้นเมืองมันไปบ่มีค่ะเนาะอำบ่นำกำบันนำได้ติหันเป็นคนไทยค่อยค่ะ อ่าเปิ้นเดไปบ่ฮู้จักค่ะโย เพราะว่าเปิ้นฮู้จักก้นเมืองมันฮู้จักในได้ตีในแต่ก็ อัปเดตเตรียมเอาค่ะนะเพราะว่าเปิ้นก้นเมืองมันมาหลีในได้วันไหลเสียงว่าก้นบ่เตรียมบ่เตรียมว่าต่อเหลียวเฮาก็ขึ้นมาด้วยจันสองค่ะเนาะหัวจันสองที่มีอีสัง
တီႈၸၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸၼ်ႉပိူၼ်ႈၵေႃႈၵတ်းလီၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈငေႃႇပေႃးၼမ် ၼႆႉၵေႃႈယဵၼ်ၶႃႈ ယဵၼ်တႄႉတႄႉ။
เอ่อตีทำพญานาคในก็ตอนเหลียวก็ ก้นเมืองมันไปบ่มีค่ะเนาะอำบ่นำกำบันนำได้ติหันเป็นคนไทยค่อยค่ะ อ่าเปิ้นเดไปบ่ฮู้จักค่ะโย เพราะว่าเปิ้นฮู้จักก้นเมืองมันฮู้จักในได้ตีในแต่ก็ อัปเดตเตรียมเอาค่ะนะเพราะว่าเปิ้นก้นเมืองมันมาหลีในได้วันไหลเสียงว่าก้นบ่เตรียมบ่เตรียมว่า
တီႈၸၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸၼ်ႉပိူၼ်ႈၵေႃႈၵတ်းလီၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈငေႃႇပေႃးၼမ် ၼႆႉၵေႃႈယဵၼ်ၶႃႈ ယဵၼ်တႄႉတႄႉ။
ต่อเหลียวเฮาก็ขึ้นมาด้วยจันสองค่ะเนาะหัวจันสองที่มีอีสัง เอ่อตีทำพญานาคในก็ตอนเหลียวก็ ก้นเมืองมันไปบ่มีค่ะเนาะอำบ่นำกำบันนำได้ติหันเป็นคนไทยค่อยค่ะ อ่าเปิ้นเดไปบ่ฮู้จักค่ะโย เพราะว่าเปิ้นฮู้จักก้นเมืองมันฮู้จักในได้ตีในแต่ก็ อัปเดตเตรียมเอาค่ะนะเพราะว่าเปิ้นก้นเมืองมันมาหลีในได้วันไหลเสียงว่าก้นบ่เตรียมบ่เตรียมว่าอิโตทินนังเปตนัง
တီႈၸၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸၼ်ႉပိူၼ်ႈၵေႃႈၵတ်းလီၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈငေႃႇပေႃးၼမ် ၼႆႉၵေႃႈယဵၼ်ၶႃႈ ယဵၼ်တႄႉတႄႉ။
อุปกัปปติอิชิตัง ปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะ สมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนนารโสยธามณิโชติรโสยธา
ในในก็ได้เป็นโบสถ์ค่ะเนาะโบสถ์อันนี้พระลายใหญ่ๆมาไกลนะอันนี้ได้ก็อาจจะเป็นกุฏิของพระเจ้าค่ะเนาะเพิ่นก็ลาลิกว่าทั้งนั้นเจ้าก็บนเราได้คำตั้งมาในค่ะเนาะคำว่าตั้งมาที่ในดีไตในก็ได้เป็น ทำพญานาคค่ะเนาะค่ะก็ไปขึ้นมาจันเหนือในก็ที่ในก็ได้มีพระลาค่ะเนาะ แต่มีพระลาไหวแห่แล้วก็จันนั่งเหนือในก็ เพิ่นไปปันเข้าค่ะเนาะเพิ่นตึกมีอยู่ค่ะเพิ่นไปเฮ็ดเจ้าเพิ่นตึกเฮ็ด ก็เหลียวดังเหนือในเพิ่นไปปันเข้าเพิ่นปันเข้าจันไตแหจัน จันขึ้นมาทางจันก็จันสองไว้ค่ะเข้ามาในสองจันไว้